นู่นทางตรงทางยาวไปนู่นบางคล้านะคะ ทางนี้เราจะเข้าไปบางกะพ้อไปบ้านป้า เอาเตียงไปให้ป้าก่อน ตอนยกขึ้นลืมถ่าย จะเตียงไปให้ป้า นี่เข้ามาวกวนโค้งโค้งโค้ง มันต้นลำดวนนี่หว่า นี่เขตบางคล้าค่ะ ถนนหนทาง โอ้โห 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 เงียบเงียบเนี่ย กลางวัน อ้าวมีเสือด้วย นี่จะเป็นของ เที่ยวธรรมชาติบ้างค่ะ เที่ยวธรรมชาติ นี่สวนมะพร้าว ต้นขนุนเขาไม่เห็นมีลูกเลยวะโอ้มีอยู่ นี่ก็บ่อกุ้งค่ะ แถวนี้มันจะเลี้ยงกุ้ง นู่นทางนู้นเลี้ยงอะไรที่เขามี เชือกแดงๆอ่ะ
กุ้ง
กุ้งเหมือนกันเหรอกันนกลงไปอ่ะ แต่นี้ทำไมเขาไม่กันอ่ะ
นู่นนะที่ว่าต้นต้น
อ๋อโอ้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 เห็นอยู่
นู่นน่ะ
อ๋อลูกเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยบานเลยอ่ะเดี๋ยวขากลับพี่ออกมาดู
โอ้เขาปลูกแค่นั้นก็ได้ขายได้เยอะนะเขาทดลองมั้งใส่ ที่ได้ผลดีก็นี้ก็จะปลูกเยอะ
เอ้ยมันปลูกเต็มสวนเลยแหละเต็มร่อง คันบ่อไปเลยอ่ะ
อ๋อนั่นแหละ ก็ซื้อเอาได้ผลดีก็ขาย ดีกว่ามะพร้าวเนี่ย
พาวแม่งตายหมด
ดูแลง่ายนี่ชมสวนค่ะ โอ้นกกระยาง นี่ไงนกอะไรที่ บินเป็นแถวอะ มีอยู่ตัวเดียว
นะ
<laughs> สองตัว นี่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะ
ไหน
เขาหว่านข้าวโอ้โห
นี่เพิ่งทำเลย
โอ้นกกระยาง ทุ่งนาค่ะ โอ้ยนกกระยางคอยางนู่นเป็นฝูงเลย ใช่ ท้องนานี่แถวบ้านนี่ก็มีท้องนา นู่นท้องนาท้องนาเขาเพิ่งจะหว่าน เออ เขาเพิ่งจะเกี่ยวข้าวไปนี่ หว่านไปยัง นี่ทำงานทั้งปี แถวนี้ทำงานทั้งปีโอ้นกนกนก นี่ทางนี้เขาทำนากันค่ะน้ำเต็มทุ่งเลย
ไม่ทำหรอกน้ำ
น้ำเต็มทุ่งเลยค่ะเดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านปลาย แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ